สวัสดีครับ ผมนายซินจากช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto นะครับ วันนี้มาแนะนำของดีๆ ราคาถูกกันนะครับ นี่ครับ เฮ้ย มันคืออะไร นี่นะครับ คือดอกสว่าน CNC ขนาด สอง มิล มันใช้งานได้ดีนะครับ กับงานที่เราจะเอามาประกอบกับเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นสว่านที่ใช้กับการตัดงานฉลุได้เลยนะครับ สาเหตุก็คือนะครับ ดอกของ CNC เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ดอกของ CNC เนี่ยนะครับ ปึ๊บ ท่านเห็นไหมครับ มันสามารถกัดได้ทั้งแนวดิ่งนะครับ กัดได้แนวดิ่งเนี่ย ถ้าเราใส่กับอุปกรณ์นะครับ กัดแนวดิ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ดอกมันด้านข้างนี้นะครับ สามารถกัดแนวขวางได้ด้วย เออ กัดแนวขวางได้ด้วย ดังนั้นมันสามารถทำงานฉลุได้นะครับ ของชิ้นนี้ ผมสั่งมาจากนู่นเลยครับ เมืองจีนครับ แต่ก็ใช้ได้ใน Shopee Alibaba เอ้ย ไม่ใช่ Shopee หรือว่า Lazada ได้นะครับ ลองเข้าไปสั่งดูนะครับ ร้อยกว่าบาทได้มาสิบแท่ง ผมใช้ไปแล้วหนึ่งแท่งอยู่ในเครื่องนะครับ ได้มาสิบดอกนะครับ อยู่อีกดอกนึงอยู่ในเครื่องนี้ เดี๋ยวจะมาลองตัดกันดูนะครับ ตัดหรือว่าฉลุกันดู แล้วมันออกมาเป็นยังไงนะครับ
จากที่เราปรับตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะความสูง นะครับ กับการตัดดอกกับการตัดนะครับ อยู่ใน ระยะที่เหมาะสมแล้วมาลอง ตัดหรือว่าทำการ ฉลุกันเลยนะครับ
เป็นไงครับ ง่ายๆใช่ไหมครับ เราสามารถฉลุตัวอักษรได้ ใช้ C ดอก CNC นะครับ กับสว่านขนาดเล็กนะครับ ตัดพลาสวูดได้อย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถเก็บตกแต่งแล้วเอาไปใช้งานได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ